เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับมีผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับมีข้อสงสัยว่าการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเนี่ยนะครับก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า รับหกร้อยบาทนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รับเจ็ดร้อยบาทเป็นต้นเนี่ยนะครับถ้าในระหว่างปีงบประมาณเนี่ยผู้สูงอายุนะครับเดิมเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่เดือนละเจ็ดร้อยบาทถ้าในปีนั้นเนี่ยผู้สูงอายุมีอายุครบแปดสิบปีนะครับซึ่งจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแปดร้อยบาทเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนไปแจ้งกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่นะครับซึ่งผู้สูงอายุมีข้อกังวลตรงนี้นะครับมีการสอบถามเข้ามาหลายท่านนะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับตั้งแต่เราลงทะเบียนในครั้งแรกเนี่ยนะครับก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเริ่มตั้งแต่หกร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับโดยในระหว่างปีเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุหลายท่านอายุครบเกณฑ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในขั้นต่อไปก็คือ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยนะครับ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ได้แปดร้อย เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทเป็นต้นเนี่ยนะครับ ใน การปรับ เพิ่มในเรื่องของเบี้ยยังชีพตรงนี้นะครับท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยลงทะเบียนแล้วในครั้งแรกนะครับและได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีข้อมูลนะครับก็จะปรับโดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยในปีงบประมาณต่อไปเนี่ยท่านก็จะได้ปรับเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับและก็ไม่ต้องไปแจ้งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สูงอายุสบายใจได้นะครับถ้าท่านได้รับเงินอยู่แล้วเขาจะปรับเพิ่มให้โดยอัตโนมัตินะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคลายข้อสงสัยในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดมีองค์ความรู้ในเรื่องนี้นะครับก็ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ช่วยกันชี้แจงข้อสงสัยให้กับท่านผู้สูงอายุได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ